ทำไมคลอดเร็วจัง
ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวท่านจะดูวงจร
97 ตอนนั้นลิ้นปี 97 นี่มันก็รอ
97
นั่นมอนิเตอร์ที่ เยอะ
นั่น
มอนิเตอร์ที่
ตรงนี้เลยนะฮะ
มอนิเตอร์นะครับ
ได้ ใกล้เลยนะฮะ แต่ตอนนั้นเกิดเขาก็เกิดเองครับ เขาตกใจเขาจะไม่คลอดเนี่ย
กลัวเหมือนเดิม
ท้องเลยเหรอ
นี่เรียกว่าระดับเชื้อ ตอนนี้น้อยมาก
เข้าลูกออฟไหม ถ้ามีเข้าโลกก็จะเข้าลูกกอล์ฟอันนี้ตัวเท่าไหร่ เอาไม่เห็นนะ เข้าลูกกระลุงกระลอกอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นนะครับเวลาคลอด
โอ้แล้วลงคือ
ถ้ามันลดลงประมาณ100เนี่ยก็มีโอกาส
ทีนี้100
แพนด้าแพนด้า
ลูกเกิดมาจากไทยเจจิวาสุเทพ
ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่เข้าเลยนะ รู้ตัวอีกทีก็เกิด
เกิดเลย
ด้าน้อยล่วงหน้าดีไหม
เอา
ตอนอาตมาคิดเต็มรถมาแล้วนะฮะเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ตัวผู้นี่อาตมาถ้าเป็นตัวผู้นะฮะมาตั้งชื่อว่าช่วงชิงนะฮะ
ช่วงชิง
พ่อเขาจะช่วงช่วงนะ ช่วงช่วง
ช่วงชิงเลยนะ
ช่วงชิงเลยฮะช่วงชิงความสุขกลับมา ในช่วงนี้ฮะเพราะว่าเราได้ข่าวว่ากรุงเทพนี่กองทัพบกเตรียมรถถังแล้วนะฮะกองทัพอากาศนี่เตรียมเครื่องบิน เอาไว้ต้อนรับวันเด็ก เอาไว้ต้อนรับวันเด็กฮะเอาไว้ต้อนรับวันเด็กฮะไม่ได้เกี่ยว
นะท่าน วันนี้ร้อนหน่อยเลยต้มไอ้น้ำ
อันนี้ช่วงเนาะ
เขาอาบน้ำบ้างไหมฮะเขาอาบน้ำบ้างไหม ยังไงฮะนี่เราปรับปรุงยังไงบ้าง
ก็คือให้มี เอาตายไปแล้ว
เอาละโอ้โหนี่ลิ้นปิงตกรับตายเลยนะ คือกับฮาราคิรีตัวเองเลยทีเดียว ดูช่วงๆเลยลูก
หนึ่งสอง ครับเดี๋ยวบันทึกก่อนนะครับ
นี่เขาเรียกรถอะไรนะรถ